ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่าน วันนี้พบกับหลวงพี่แล้วก็หลวงพี่ธุรกิจเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นธรรมะพิเศษ
ครับ
นิมนต์หลวงพี่ให้ธรรมะกับคุณโยมครับ
ครับก็เจริญพรคุณโยมทุกท่านนะวันนี้เห็นนั่งกับหิน แล้วก็กับ background ด้านหลัง มีนัยยะเล่าให้ฟังด้วยว่าที่มาจะมาเล่าในวันนี้เนี่ย คือเรื่องของ การช่วยโลก
ครับ
นะครับมีความสำคัญมาก โลกเรามันวุ่นวายโทษกันไปโทษกันมาอยู่ทุกวันนี้มันไม่จบไม่สิ้นเนาะ เราก็มองเห็นปัญหาแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะ เราเห็นหญ้าตรงนี้ไหม เห็นไหมเรามองเห็นดินไหมไม่เห็นใช่ไหม เราเห็นแต่พอหญ้ามันคุมลงมาถึงนี่เลย คุมทั้งปูนลงมาถึงหินเนี่ย เห็นแล้วสบายตานะครับเห็นแล้วชุ่มตาดี
ครับ
กำลังจะบอกว่า หากเราจะทำเป็นแบบหญ้าเนี่ยได้ไหม คือยังไง คือว่า เรามาเริ่มที่ตัวของเรา เราเป็นแบบหญ้า นะ เริ่มที่ใจด้วย ใจของเราเนี่ยให้มีจิตที่ เมตตา แผ่ขยาย ความปรารถนาดีนะครับ ปรารถนาที่จะให้คนอื่นมีสุขแล้วก็แผ่คุมไปแบบนี้ คุมไปทุกที่ ที่ไหนเดือดร้อนก็คุมไปเงี้ยมันก็เย็นสบายเหมือนหญ้าที่มันคุมดินไว้ ความแห้ง ความ ไม่สะอาดหูไม่สะอาดตามันก็คุมปิดไปหมดเลยเพราะ ใจเราเนี่ยมันชุ่มเย็นเขียวชอุ่มดังใบไม้เขียวใบไม้เขียวเนี่ย ที่มันคุมปิดความแห้ง ความไม่สะอาดหูไม่สะอาดตาไปหมดเลย
ครับ
ถึงบอกว่าเมตตาเนี่ยน่ารักนะครับ เป็นตัวช่วยบ้านเมืองเป็นตัวช่วยโลกเลยนะครับการที่เราแผ่เมตตาบริเวณรอบตัวเราก็จะชุ่มเย็นไปด้วย ถึงมาเปรียบเสมือนให้เห็นว่าการที่เรามีเมตตา ผลที่เห็นได้ชัดเลยคือรอบตัวเราเนี่ยจะชุ่มเย็นไปด้วยนะครับ คนที่เข้ามาคุยกับเราก็ชุ่มเย็นไปด้วยครับ
ครับ
เพราะกระแสแห่งความเมตตาเนี่ยมันเหมือนน้ำเย็นน่ะที่มันไหลไปในลำธาร แล้วมันก็แทรกซึมไปเรื่อยๆจน หมดทั้งลำธารเลยเนี่ย ปลาอะไรกุ้งหอยปูปลาที่ใช้น้ำนั้นก็เย็นสบายไปเหมือนกันเลยครับถึงบอกว่าเมตตาดีอย่างนี้ก็เลยให้
ครับ
ทุกท่านนะได้แผ่เมตตาทุกวันเนาะ แล้วก็ ให้ทำเป็นประจำด้วยแม้ทุกอนุวินาทีถ้าเราทำได้ก็ดีนะครับเพราะ จะทำให้ทุกเวลาเนี่ย เราจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเรื่องเย็นๆเหมือนใจที่เราเป็นตอนนั้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
และสุดท้ายนี้ก็เลย อยากจะแผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์นะครับ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนท
ทีุ่เป็นเพื่อนทุกข์
กข์ เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวลา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็น